เออ
นนเดินมากดปุ่มเดียวไลฟ์ได้เลย
อ่ะ
ตอนนี้ใช้ได้แล้วใช่
ผมผิดอะไร
เนี่ยเห็นไหมมันทำได้แล้วทำได้แล้ว
ไม่รู้ไม่รู้ ทำได้แล้ว
ทำไมไม่มาตั้งนานแล้วล่ะคะ
อะไรนะ
ทำไมไม่มาตั้งนานแล้วคะ
ก็ตอนแรกพี่ตอนแรกตอนแรกพี่ไม่ได้ขอความช่วยเหลือผมไงครับตอนแรกพี่
ไปไลฟ์ต่อในรถดีกว่าพรุ่งนี้แอบถ่าย
ตอนแรกตอนแรกไม่ได้ขอความช่วยเหลือผมไงครับ
อ๋อ โอเคต่อไปนี้จะขอ
ออกงานคู่ด้วยกันทีไรนะคะคุณผู้ชมคะก็ทำเอา เอฟ ซี แฟนคลับเนี่ยกรี๊ดกันสนั่นจริงๆสำหรับคู่รักนะคะอย่างคู่ของพี่แอฟทักษอรแล้วก็หนุ่มนนกุลหรือว่านนชานนท์ของเรานั่นเองค่ะโดยก็คุณผู้ชมคะก่อนหน้านี้ทั้งสองคนเนี่ยก็ควงคู่กันนะคะไปออกงานเป็นไลฟ์สดคู่นี่แหละโดยนะคะก็มีโมเมนต์ที่แหมบอกเลยว่าน่าจะเป็นโมเมนต์นะคะที่หาดูยากมากๆจริงๆที่นนกุลคุณผู้ชมเขาออกมาโพสต์คลิปนะคะที่กำลังอุ้มพี่แอฟทักษอรโชว์หวานนั่นเองค่ะคุณผู้ชมตามคลิปนะคะที่เราขึ้นกันมานี่แหละซึ่งอาเห็นช็อตหวานนี้กันไปแล้วนะคะวันนี้เราก็มีเบื้องหลังอีกหนึ่งช็อตคุณผู้ชมโดยก็คือนะคะพี่แอฟทักษอรเองเนี่ยก็จับมือถือนี่แหละคุณผู้ชมพร้อมกับนะคะมีการพูดขึ้นมาด้วยนะคะบอกว่านนเดินมากดปุ่มเดียวได้เลยใช้ได้แล้วนะคะพี่แอฟเนี่ยเลยพูดต่อว่าทำไมไม่มาตั้งนานแล้วล่ะคะแหม่แม่แม่พี่แอฟทักษอรค่ะพอนนกุลเดินมาเนี่ยก็คือกดได้เลยใช่ไหมคะเนี่ยเป็นเพราะว่านนกุลไม่เดินมาตั้งแต่แรกใช่ไหมคะอันนี้ก็แซวๆพี่แอฟกับนนกุลนะคะคุณผู้ชมค่ะและนนกุลนะคะก็เลยบอกค่ะว่าตอนแรกเนี่ยพี่ไม่ได้ขอความช่วยเหลือผมไงครับนี่คุณผู้ชมบอกเลยนะคะว่าคำพูดนะคะน้ำเสียงทั้งของพี่แอฟแล้วก็ของนนกุลเองเนี่ยคือหวานเอามากๆนะคะน้ำตาลเนี่ยที่ว่าหวานนะคะเจอช็อตคำพูดสองประโยคนี้ของพี่แอฟกับนนกุลเข้าไปต้องยอมแพ้กันเลยแหละอะยังไงนะคะเดี๋ยวเราไปชมโมเมนต์นี้ของพี่แอฟกับนนกุลกันอีกสักครั้งหนึ่งค่ะ
เออ
นนเดินมากดปุ่มเดียวไลฟ์ได้เลย
อ่ะ
ตอนนี้ใช้ได้แล้วใช่
ผมผิดอะไร
เนี่ยเห็นไหมมันทำได้แล้วทำได้แล้ว
ไม่รู้ไม่รู้ ทำได้แล้ว
ทำไมไม่มาตั้งนานแล้วล่ะคะ
อะไรนะ
ทำไมไม่มาตั้งนานแล้วคะ
ก็ตอนแรกพี่ตอนแรกตอนแรกพี่ไม่ได้ขอความช่วยเหลือผมไงครับตอนแรกพี่
ไปไลฟ์ต่อในรถดีกว่าพรุ่งนี้แอบถ่าย
ตอนแรกตอนแรกไม่ได้ขอความช่วยเหลือผมไงครับ
อ๋อ โอเคต่อไปนี้จะขอ
เป็นยังไงกันบ้างคะคุณผู้ชมคะน้ำเสียงนะคะของพี่แอฟกับนนกุลเนี่ยก็คือหวานสูสีกันสุดๆนะคะคลั่งรักกันสุดๆเลยคู่นี้แฟนคลับเนี่ยก็เข้ามาแซวนะคะว่าเหมือนนนนะคะเกือบจะหลุดเรียกอะไรนะ แล้วนึกได้ก็เรียกพี่น่ารักมากๆเลยค่ะคู่นี้เหมาะสมกันมากค่ะเป็นคู่นะคะที่พูดเพราะที่สุดสามัคคีกันดีที่สุดน่ารักนะคะชวนติดตามตลอดนนแอฟทำไมน่ารักจังนะคะแอฟอ้อนนนนะคะน่ารักสุดๆอ้อนคุณแฟนนะคะแอฟสวยมากอะทั้งบอกอีกนะคะว่ากิ่งทองใบหยกน่ารักมากๆค่ะน่ารักติดตามจามุงบิงนะคะโอ้โหเรียกได้ว่า เอฟ ซี แฟนคลับเนี่ยก็คือเข้ามาคอมเมนต์นะคะถึงความน่ารักน่ารักความมุงมิงมุงมิงนะคะของคู่นี้กันอย่างมากมายเลยแหละคุณผู้ชมซึ่งนะคะตามช็อตที่เราดูเนี่ยก็คือคู่นี้เนี่ยเขามุงมิงกันจริงๆนะคะอย่างที่แฟนคลับเข้ามาคอมเมนต์แซวเลยแหละคุณผู้ชมค่ะสำหรับใครที่โสดเนี่ยปิดตาไว้นะคะห้ามดูเพราะว่านะคะอาจจะแพ้ทางคู่นี้ได้เพราะว่าเขาหวานกันเอามากๆเลยแหละค่ะสำหรับพี่แอฟแล้วก็นนกุลของเราอะค่ะ